กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามา วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องคือเก่าคือเดิม บอกบ้านน้อยดอนคอง พามาเบิ่งพี่น้องบ้านไทยปล่อยงัวออกไปเลี้ยงอีกแล้ว ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงแล้ว สภาพอากาศก็ แปลกแปลกพี่น้อง ไปลูกไป อันละมาที่ไป <laughs> เร็ว เช้านี่หนาวแล้วลมวีวีลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ต้นเดือนตุลาเข้ามาเดือนตุลาเราไปซะแล้ว พอตะปล่อยออกมาก็หากินหาอยู่หากินหาอยากก่อนลองท้องท้อง เอาพอสบายท้อง ไปลูกไป อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> มันแกงหัวแกงห้าวนี่โอ้ยแสบหายไป เดี๋ยวนายไปซื้อยาสูบอยู่ลืมยาสูบ ไปไปทั้งคน อัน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  ไปลูกไป ยานจะฝนหมดอยู่พี่น้องเลย ตกก็ตกหลายโพดคำว่าตกก็เป็นจังซี่ล่ะ จะเป็นยังไงในบู้บัด ชีวิตของชาวนา น้ำก็เที่ยงเครื่องแข้งนี่แหละนะให้หน้าก็ได้ พอไหวบ่บ่พอเขาถอกพอเขาแก่ได้บ่บ่ ถ้ามันมันบ่ตกอีหลีก็ได้ ไปบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บไปเถอะ ปูน ไปฮอดไกลแล้วไป พอหายอยากไปไป เราไปกินข้างนอก หน้าข้างทางนี่ก็ปรากฏว่าแซ่บหลายโอ้ยเอาเอาเข้าไป ข้างนอกบ่ยาวปานนี้แม่นบ่ เล่มยาก อืมอันนี้ก็ไปไกลแล้ว ตำนี้ก็ยังห่วงหญ้าอยู่ไปลูกไปเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ จักว่าสิฮ้อนจักว่าสิหนาวพี่น้องเอ้ยบอกบ่ถูกแล้ว ฝนก็จักว่าเป็นจั่งใด <coughs> จักว่าสิหมดจักว่าสิบ่เบิด ถ้ามันเบิดบ่ตกมาเลยเนี่ยโอ้โห ใจวีใจว่อนอยู่แล้ว แต่ว่าเขามันก็มั่นแล้วล่ะวะ ผู้ถอกแล้วก็มี ผู้เกี่ยวแล้วก็มี หลายระดับหลายชั้นเหลือเกิน พี่น้องมาบ้านเฮาธรรมชาติ <coughs> ของอยู่ข้างทางข้างหยังนี่ก็กินได้บ่เป็นหยังดอก บักยมนี่ก็ปรากฏว่าดกขายดกขาดโอ้ย ดกคักดกแน่ ซุมื้อนี้บ่ย้านดอกบักยมเดี๋ยวนี้ย้านละ แขวไปหมดแล้ว กินสองสามหน่วยก็ <coughs> เจ็บแขวบ่ไหว รอเบิ่งอีกคอกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิปล่อยไปพุ่นละรอกันอยู่พุ่น แกมลิง ออกมาอีกแล้วไปดอกคอกหนึ่งปงเปงปงเปงมาแล้ว สิบโมงกว่าแล้วมัน มันเองกำลังปล่อย ฝนฟ้าอากาศก็แย่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ลมวีวีสิหนาวแล้ว เมื่อเช้ารู้สึกว่าอากาศเย็นแล้ว มันได้ท้องฟ้าแย่เลยมันบ่มีขี้เมฆจ้าก้อนโล่งหายโล่งขาดพี่น้องข้างบน แย่แย่แย่ อ่ะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องพ่อใหญ่เอ็มไปแล้ว จะเป็นฝนเบิดก็แย่อยู่ ถ้ามันลมสิน้ำก็จะบกเร็ว ย่านเขาบ่ทันน้ำสาเหตุหนึ่ง อืม หาหญ้าหายุงบ่ค่อยมีหรอกพี่น้องเอ้ย คันฝนบ่ตกนี่แย่เลยแล้ว อยู่ในหลุมแต่น้ำมันขึ้นมาท่วมหมดแล้ว เหลือหม้องเลี้ยงบ่หลายแล้วมีแต่อยู่ในดอนอยู่โน่น แถวแก้มลิงโอ้ยยากยากยาก <coughs> ตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง สิมีหญ้ามียุงกินอีกบ่มื้อนี้ เกี่ยวกับทอเกี่ยวล่ะหวา
ถ่ายคลิปเรือไทย
อ้าว ปิดเทอมพี่น้องเด็กน้อยหาอยู่หากินไปซิดเบ็ดว่าซั่น ถามว่าได้บ่บ่ได้ว่าซั่น แสดงว่าหาบ่หมาน ไปไป <coughs> อืม
หัวคอกใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นได้ขวมมูล
ไปแล้วติบ่ทันได้ไปเหรอ
บ่ทันได้ปล่อยง่ายเพิ่นปล่อยสวย
เออก็รออยู่ รอคอกใหญ่ <laughs> เออ ไป อันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ จัดโต๊ะจีนให้แต่เช้าเลย อยากแย่งน้ำเขางัวก็ได้ ไปไป ฝนมาตกแน่ดินไงง่องเลยโอ้ย อืม อืม กินมันเองยังบ่อ้วนอยู่ เขาอ้วนก็อ้วนพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อใหญ่เอ็ง <laughs> มักข้างทางดิ มันมักหญ้าข้างทางเลี้ยงมันอยู่ข้างทาง ออกมาข้างนอกพี่น้อง <coughs> น้ำแก้มลิงเป็นจั่งใดหลายบ่ แนมเบิ่งเพิ่มขึ้นอีกว่ามันคักกว่าเก่า
มันไทยกับไทยยัง
ว่ามันขึ้นกว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย หลายแล้วน้ำแก้มลิง ขนาดฝนตก น้ำข้างบนมันไหลลงมา มาขังแก้มลิง ถ้ามันฝนตกก็สิใจวีใจว่อนอยู่แล้ว น้ำมูลดันขึ้นมาน้ำแก้มลิงก็หลายโอ้ย บ่อยากคิด แต่ตะกี้เห็นร่องอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่เห็นละ ร่องเริ่มเริ่มหายไปแล้ว ตะกี้เห็นร่องเห็นแง่เข้ามานี่พี่น้อง <coughs> หม้องน้ำ น้ำมันเซาะ แต่ได้เกือบหายแล้ว แต่มันฝนตกนี่โอ้ยคักอยู่ดีฝนบ่ตก ผลของมันก็คือถ้ามันน้ำมูลขึ้นมานี่มันจะดันขึ้นมานี่เด้ ออกออกมาก่อนก็เตียงรออยู่ มันไหลลงในหลุมบ่ได้พี่น้องเอ้ย หลุมเลาะๆมูล น้ำมันขึ้นมาท่วมหมดแล้วมันบ่มีหม้องเลี้ยง เบิ่งเอาโลดหญ้านี่ เด็กฮ้องไห้เลยเอางัวเห็นก็ได้โอ้ย เป็นตาหน่าย แล้วเขาว่าเป็นตาหน่ายให้ ปล่อยออกมาก็เลี้ยงนำจั่งซี้แล้ว ไหลลงไปทางบนก็เจอน้ำ หากินแถวนี้ก่อน ก็ได้ห้องทอง แล้วคันฝนบ่ตกอะ ความเขียวขจีก็หายเบิด บ่เหลือไว้ให้เบิ่งแล้ว ไปลูกไปหาอยู่หากิน อืมบ่ต้องหาวดอก หาหญ้ายากปานนี้ เห็นลิบๆปล่อยควายออกมาแล้วพี่น้อง ควายฝูงใหญ่ออกมาแล้ว <coughs> ฝูงหนึ่งอยู่ในคอก ควายหมดบ้านก็มีอยู่สองคอก แล้วพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเฮ็ดจั่งใดแล้ว เหตุการณ์มันเป็นจั่งซี้แล้ว คอยเลี้ยงไปเรื่อยๆ ได้กินส่ำใดก็อย่าว่า เอาพอประมาณ จักมันสิอิ่มบ่อิ่ม แต่ผู้เลี้ยงทรมานติ ตื่นมายามเช้าก็ไปแล้วหาหญ้า จั่งซี้ล่ะก็เลยบ่อยากเลี้ยง ยอมแพ้แล้ว ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นละ คันมีหม้องเลี้ยงหลายหลายเป็นทุ่งเป็นนี่ก็ไคอยู่ดอก มีหญ้าหลายหลาย แต่มันคือแต่เก่าก็บ่เท่าใดดอก เดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าแล้ว เปลี่ยนไปเบิด ธรรมชาติก็เปลี่ยนไป ธรรมชาติก็บ่คือเก่า โอ้ ทางพู้นก็น้ำมูลดันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย คันแม่นฝนตกนี่ว้าย โตไผโตมันล่ะ เดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกซื่อ คันแม่นฝนตกนี่น้ำมันสิเพิ่มเร็วเร็ว เดี๋ยวนี้ยังสบายใจอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่แถวบ้านดอนตูมก็ยังรับน้ำได้หลายอยู่ ตรงบ้านเมืองใต้คือกัน แต่มันตกลงมาโลด ย้านแต่มันบ่ตกละหลาย เล่มเอาลูกเอ้ย ได้น้อยได้หลายบ่หลายก็อย่าว่ากัน ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆค่อยๆกินไปเรื่อยๆ หาให้ได้ส่ำนี้แหล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ลงไปในหลุมในคึมก็บ่มีแล้ว น้ำท่วมมาเบิดแล้วว่าซั่น ค่อยๆหาอยู่หากินไป แนมเบิ่งก็สิเลี้ยงง่ายดอกงัวพ่อใหญ่เอ็งก็ได้ โอ้เจ้าของก็เข้าห่มไปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ <coughs> ที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน คิดอันใดก็ได้ สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เก็บเงินเก็บทองก็ได้เงินได้ทองร่ำๆรวยๆกลับบ้านเฮา บ้านเฮาก็จังเห็นๆนี่แหละ ใส่เงินทุกมื้อทุกมื้อ จะได้บ่เป็นละ ยุคนี้สมัยนี้ยุคใช้เงิน ก็มันมันมีหลายๆมีเงินเดือนเงินดาวนำเขาก็คือใครอยู่ดอก ก็สิบ่ลำบากปานใดคันบ่มีเงินเดือนเงินดาวแล้วก็แล้วโลด คลิปนี้ก็จะมีส่ำนี้เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่เนาะครับโอ้ยคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ